สวัสดีค่ะมาพบกับกินอยู่แบบบ้านๆค่ะพี่น้องวันนี้สภาพมาเฮ็ดกับข้าวค่ะเมนูมื้อนี้มีอย่างเดียวค่ะหนูสิพามาต้มยำไก่ค่ะใส่ใบมะขามอ่อนนะคะพี่น้อง นะคะส่วนผสมของหนูค่ะพี่น้องเครื่องปรุงของหนูก็จะมี เอ่อข่าตะไคร้แล้วก็ฮากผักชีเนาะค่ะใบมะกรูดค่ะพี่น้องแล้วก็ใบมะขามใบกะเพรามะขามเปียกค่ะแล้วก็มะเขือเทศนะคะพี่น้อง แล้วก็ส่วนไก่ก็จะเป็นไก่ น่องบนนะคะเป็นปีกบนนะคะเพราะว่าหนูบ่มีพวกไก่บ้านพวกไก่เหนียวค่ะพี่น้องก็เลยจะเอาเป็นปีกบนหรือน่องเล็กเนี่ยนะคะมามาต้มยำนะคะแล้วก็หนูก็จะบ่ได้สับเลยค่ะพี่น้องจะต้มเป็นท่อนจังซี่เลยค่ะค่อยสิแซ่บค่ะส่วนนี้ก็คือหอมแดงกับบักพริกหนูบุบไว้เดี๋ยวจะเอาใส่ไปในต้มยำค่ะพี่น้องต้มยำสูตรของหนูรสชาติจังซี่นะคะพี่น้องสิจัดจ้านมากค่ะสิหอมทั้งใบกะเพราทั้งสิเปรี้ยวทั้งสินัวมากค่ะพี่น้องเดี๋ยวหนูจะมาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะ พอน้ำเริ่มเดือดค่ะพี่น้องเราก็จะใส่ ตะไคร้ข่าแล้วก็ฮากผักชีค่ะ ตามด้วยใบมะกรูดค่ะ แล้วก็ตามด้วยมะขามเปียกค่ะ ใส่ลงไปค่ะพี่น้องต้มจะหานาทีก่อนจ้ะ ต้มไก่นะคะพี่น้องตกเป็นต้มไก่พันธุ์เอ้ยไก่บ้านไก่เหนียวค่ะแซ่บโอ้ยต้มแซ่บๆใส่ใบกะเพราหอมๆสุดยอดค่ะพี่น้อง นี่ค่ะแล้วหนูก็จะใส่ไก่ลงไปค่ะ แต่ว่าข้อดีของไก่ตู่ไก่พันธุ์นะคะพี่น้องบ่ต้องเคี่ยวดนค่ะต้มสุกก็คือกินได้เลยเพราะมันเปื่อยค่ะไก่ม้วนนี่ค่ะพี่น้อง แล้วหนูก็จะเติม ผงปรุงรสลงไป ให้นัวค่ะให้น้ำซุปมันนัวค่ะ ใส่เกลือนิดนึงค่ะ ค่ะเดี๋ยวปล่อยให้น้ำเดือดสักครู่นึงค่ะพี่น้อง พอน้ำไก่เริ่มเดือดค่ะพี่น้องช้อนฟองออกค่ะพยายามช้อนฟองที่มันฟูขึ้นมาออกให้เบิดค่ะพี่น้อง ค่ะ ก็หนูก็จะใส่หอมแดงลงไปเลย อืมพี่น้อง ขนาดปรุงซำนี้นะคะกินเครื่องเทศกินขิงข่าตะไคร้ที่หนูใส่ลงไปนะคะหอมหวนหวนค่ะพี่น้อง เขาจะเพิ่มความหอมอีกก็ได้ค่ะพี่น้องโดยการที่ตักขึ้นใส่ถ้วยแล้วก็บีบบักนาวลงไปอีกแซ่บค่ะ เดี๋ยวหนูขอเคี่ยวไก่อีกจะข้าวหนึ่งก่อนจ้า พอไก่เริ่มสุกค่ะพี่น้องหนูก็จะใส่ ใบมะขามลงไป นี่ค่ะ แล้วก็ตามด้วย มะเขือเทศค่ะ นี่แหละค่ะพี่น้องต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนหนูสุดยอดค่ะ อืมหอมหวนหวน สดหอนๆหนาฟุ้นด้วยสิค่ะพี่น้องเอ้ยแซ่บค่ะเติมชูรสลงหน่อยนึงค่ะ พอจะแล้วก็ เติมน้ำปลานิดนึง เอาละค่ะ นัวเลยค่ะพี่น้อง แล้วก็ใส่บักพริกลงไปค่ะเพื่อให้มันมีรสชาติขึ้นมาค่ะให้มันสุกแล้วก็จะได้มีรสชาติขึ้นค่ะ ผู้ใดมักพริกป่นก็ใส่ลงไปได้เลยค่ะพี่น้องบักพริกป่นหอมๆค่ะ ขอชิมน้ำก่อน อืมสุดยอดพี่น้อง หอมใบบักขามสมทั้งใบบักขามแล้วก็บักขามเปียกค่ะกำลังมวยรวยแล้วก็นัวผงปรุงรสแล้วก็ชูรสที่หนูใส่ลงไปแล้วน้ำปลาแซ่บแล้วซ้ำนี้พอค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ส่วนไก่เราอยากให้ได้เปื่อยมากเปื่อยน้อยนะคะพี่น้องเราเคี่ยวได้ตามสบายเลยค่ะเราจะเอาเปื่อยกว่านี้ก็ได้ก็เคี่ยวจักสามสิบนาทีค่ะพี่น้องหรือเราจะเอา บ่ต้องเปื่อยเอาสุกก็เคี่ยวไป ก็สามสิบนาทีแหละค่ะเพราะว่าหาสิต้มสิบห้านาทีก็ส่ำไก่บ่สุกเนาะค่ะพี่น้องเอาสามสิบนาทีพอดีค่ะพี่น้องกินได้นี่ นี่จ้ะเดี๋ยวหนูเคี่ยวอีกจักหน่อยนึงค่ะ เอาละจ้ะพอทุกอย่างเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้องปิดท้ายด้วยพระเอกของงานก็คือใบกะเพราค่ะนี่ค่ะต้มยำไก่ขาดใบกะเพราบ่ได้ค่ะพี่น้องใบกะเพราเนี่ยมันจะซอยชูรสให้หอมแซ่บสดหลอดมีแห้งยาวๆค่ะ นี่ค่ะแค่นี้ก็เป็นอันเสร็จค่ะพี่น้องต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนของหนูค่ะง่ายๆบ้านๆค่ะพี่น้องมาค่ะเดี๋ยวหนูสมาตักใส่ถ้วยให้เบิ่งค่ะว่าจะเป็นจังไดค่ะสีสันหน้าตาค่ะพี่น้อง แล้วล่ะจ้าพี่น้องเมนูมื้อนี้ค่ะต้มยำไก่ใส่ใบมะขามอ่อนค่ะใส่ใบกะเพราหอมๆสดหอมๆค่ะพี่น้องค่ะสีสันหน้าตาหนูบ่ได้ใส่บักพริกป่นลงไปอีกเนาะค่ะพี่น้องเพราะหนูใส่บักพริกโดดพริกสุกลงไปหลายแล้วค่ะแล้วก็ความแซ่บของมันค่ะพี่น้องใบกะเพราซอยเฮ็ดให้ น้ำซุปเฮามีความหอมแล้วก็สดฮ้อนๆมีแฮงยาวๆค่ะพี่น้อง แต่ว่าไก่ของหนูผันเป็นไก่พันธุ์ไก่ตู่นะคะ ไก่หนองบนจังซี่ค่ะพี่น้องก็สิบ่ค่อยแซ่บส่ำไก่บ้านค่ะพี่น้องค่ะเป็นไก่บ้านนี่วิธีทำที่หนูทำนี่ค่ะสุดยอดค่ะ สมัยก่อนหนูข้าวต้มยำเป็นไก่บ้านนี่แซ่บแซ่บพี่น้องนี่ค่ะ ใบบักขามนี่เขาก็เสริมด้วยบักขามเปียกจักหน่อยนึงเด้อค่ะพี่น้องเพราะว่าแต่ใส่แต่ใบบักขามมันก็สิบ่อันบ่เปรี้ยวปานใดค่ะ แล้วก็ใส่บะเขือเทศใส่ใบกะเพราค่ะข่าแล้วก็ตะไคร้ใบมะกรูดเครื่องต้มยำค่ะหนูจัดหนักจัดเต็มใส่ลงไปเบิดแล้วค่ะพี่น้องนี่ค่ะกำลังคนหวนๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะอายหวนๆหอนๆค่ะ กินกับข้าวเหนียวก็ได้ข้าวเจ้าก็ได้เสริมตำบักหุ่งเผ็ดๆอีกจักจานหนึ่งก็ได้ค่ะพี่น้องตำบักหุ่งเผ็ดๆกับต้มไก่ฮ้อนๆนี่โอ้ยสุดยอดทั้งกินทั้งฮ้อนค่ะ นี่แหละค่ะรสชาติกะแซ่บนัวๆค่ะพี่น้องเปรี้ยวนิดๆค่ะหอมใบมะขามหอมหอมใบกะเพราค่ะพี่น้องนี่ละจ้ะเมนูมื้อนี้มาเฮ็ดให้เบิ่งค่ะต้มยำไก่สไตล์หนูค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อค่ะพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับชมค่ะมากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ขอบคุณกำลังใจดีๆที่มีให้กันเสมอค่ะพี่น้องทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่เขามาเว้านัวหัวม่วนเขามากินข้าวร่วมพาเนาะค่ะบ้านหลังนี้บ่มีหยังค่ะเฮ็ดแต่กับข้าวสู่กินมื้อนี้มาต้มยำไก่ให้เบิ่งซื่อๆนี่แหละค่ะพี่น้องนี่ค่ะมื้อนี้กินกับข้าวสวยเด้อค่ะพี่น้องกินกับข้าวเจ้าค่ะสดร้อนๆค่ะพี่น้องขอบคุณหลายๆมากค่ะแซ่บๆในกันจ้า